สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดในลักษณะของ Random นะคะ ก็อยู่ในหัวข้อที่ว่าเราจะมาดูใจของเขากันนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงอะไรเงี้ย คือบางคนก็อาจจะมีคนที่เข้ามาใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าเขาแบบจริงจังไหม คือถ้าเราแบบตกลงปลงใจกับเขาอย่างเงี้ย แล้วเราจะแบบต้องเสียใจหรือเปล่า เขามาดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตาม 5 คำถามที่ขึ้นบนหน้าจอเนอะ เราก็จะมาเริ่มกันจากการเช็คพลังงานของเรากันก่อนนะคะ ว่าตรงกับในคลิปหรือเปล่านะคะ ถ้าพลังงานตรงกันก็เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของเขาว่า เอ๊ะ มันใช่กับคนที่เราเล็งไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็ไปต่อแล้วก็ดูว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ เขาจะทำอะไรต่อแล้วก็ keyword กับบทสรุปค่ะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันกับ คำถามข้อแรกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานของเรากันก่อนค่ะ สำหรับข้อแรกที่เราจะดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามา เช็คพลังงานของเรากันว่าคลิปนี้ใช่ของเราหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้พลังงานของเราเป็นประมาณไหน มี keyword ของสถานการณ์อะไรในช่วงนี้บ้างหรือเปล่านะ ใบแรกได้4ดาบนะคะ ได้ Hangman สำหรับไพ่2ใบนี้นะคะ4ดาบเนี่ยปกติแล้วก็จะหมายถึงการที่เราจะต้องมีการหยุดพักเนอะ แล้วก็ ตอนนี้ในหลายๆคนนะคะ ของเพื่อนๆในหลายๆสถานการณ์ก็คือว่า ผ่านเรื่องบางอย่างมา หนักหนาและจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราถ้าเราจะสู้ต่อเราต้องกลับมาพักแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าการแก้ปัญหาแบบเดิมๆของเราอ่ะมันน่าจะไม่สามารถแก้ปัญหาแบบเดิมแบบนั้นได้อีกต่อไปแล้ว อาจจะต้องมีวิธีใหม่มุมมองใหม่หรือว่ากลับมาพักจิตพักใจเพื่อที่จะแบบถอยออกมาอีกสักก้าวนึงเพื่อที่จะดูว่าไอ้ปัญหาที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยเรา จะมองภาพมุมกว้างได้ยังไงบ้างหรือว่ามันจะมีอะไรบ้างที่จะทำให้เราเหมือนแบบหาปัญหาตรงนี้ได้นะคะหลายๆคนยังติดอยู่กับ ปัญหาบางอย่างแล้วก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามไปได้แต่ว่าอยู่ในช่วงที่เรียกว่า รู้ตัวแล้วว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาเนี้ยเราต้องหยุดก่อนนะเราต้องแบบพักจากความเครียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นช่วงของเวลาที่เรากำลังแบบ เข้าสู่โหมด introvert อะคืออาจจะต้องแบบ เป็นช่วงกำลังปลีกตัวออกจากความวุ่นวายกำลังอยากแบบฟื้นฟูกายฟื้นฟูใจอยู่นะคะหรือว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังรู้สึกว่าเราต้องกำลังแบบ ใช้ เวลาใช้สติของเราในการไตร่ตรองคิดทบทวนเรื่องราวบางอย่างให้มันรอบคอบอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นนะคะแล้วก็ในสถานการณ์บางคนก็กำลังแบบ รอคอยการเปลี่ยนแปลงอะคือเหมือนกับว่ามันก็มีบางอย่างที่เรากำลังต้องการให้มัน ให้มันดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะต้องแบบ ไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้ตอนนี้คือทำได้อย่างเดียวก็คือว่ารอหรือว่า หยุดพักไปก่อนนะคะถ้าสมมุติว่า หลายๆคนเจออยู่ในสถานการณ์ประมาณเนี้ย ก็คลิปนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็นของเพื่อนๆเนอะ เดี๋ยว ถ้าใช่นะคะเราไปดูกันต่อว่า งั้นลักษณะของเขาคนที่เราแบบอยากจูนจิตจูนใจดูใจเขาอะว่า เขาเป็นคนประมาณไหนนะคะหรือว่ามันมีลักษณะอะไรที่บอกว่าเป็นเขาบ้างนะคะลอง นึกถึงเขาคนนั้นดูเนอะแล้วก็ ลองส่งพลังงานมานะคะว่าไพ่ที่เปิดจะใช่เขาหรือเปล่า เขาดูเป็นคนรักครอบครัวนะเนี่ยได้10ถ้วยนะคะเป็นคน โรแมนติกรักครอบครัวนะคะได้5ไม้ คือบุคลิกภายนอกของเขานะคะก็เป็นคนที่ถ้าเรามองไปแล้วอะแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นได้เลยเนาะก็คือแบบเป็นคนที่ดู มีความสุขกับการใช้ชีวิตครอบครัวเป็นคนที่ดูมีความอบอุ่นความมีน้ำใจนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรียกว่า relationship รอบๆตัวอย่างดีอะไรประมาณนี้หรือว่าเวลาที่เรามองไปที่เขาอะเขาสามารถสื่อถึงความรักความผูกพันหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่า อยากสร้างครอบครัวกับเขาได้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตัวเขานะคะแล้วก็อีกในแง่นึงเลยเนี่ยตัวเขาเองเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนสู้คนอยู่นะก็คือเวลาที่มีเรื่องท้าทายเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบยอมแพ้อะเป็นคนที่แบบมีบุคลิกค่อนข้างแบบ ชอบการต่อสู้ชอบความท้าทายชอบ เวลามีปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นคนดิ้นรนในการเอาชนะให้ได้อะก็คือเป็นคนไม่ค่อยยอมแพ้กับเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาค่อนข้างมากมายแล้วแหละแล้วก็ รู้แล้วว่าตัวเองจะต้องสู้ประมาณไหนนะคะต้องทำยังไงต่อบางทีเนี่ย ตอนที่เราคุยอยู่กับเขาอะค่ะหรือว่าเวลาที่เราแบบมีการคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่ บางครั้งเนี่ย อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะแล้วก็ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่อาจจะชอบเอาชนะด้วยส่วนหนึ่งเวลาที่คิดเห็นไม่ตรงกันเขาก็จะมีวิธีในการที่แบบโน้มน้าวเราอะด้วยหลักการเหตุผลต่างๆด้วยความเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามด้วยประสบการณ์ที่เขาผ่านมาเยอะอะเนอะเขาก็จะมีวิธีในการที่จะให้เราเห็นด้วยกับสิ่งที่เขา เสนอมาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามองภาพรวมแล้วอะคนที่เรานึกถึงอะมักจะเป็นก็จะเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นเราได้แล้วก็ให้ความสำคัญกับเราด้วยนะคะคือถ้าสมมุติว่าเราสื่อให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่จริงจังกับความเป็นครอบครัวนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็ชอบเราในความเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็มีความรู้สึกว่าความสมบูรณ์แบบในเรื่องของ สิ่งรอบตัวรอบกายอะมันก็ไม่เท่ากับ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วก็ให้ความอบอุ่นกันนะคะก็ มีทั้งความรักมีทั้งความท้าทายนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความพิเศษแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันถ้าสมมุติว่าเรานึกถึงคนคนนี้มันก็มีบ้างนะที่เราแบบเอ๊ะกับสิ่งที่เขาคิดหรือว่าถ้าสมมุติคบกันไปได้จริงๆหรือว่ามีอะไรจริงๆเนี่ยไอ้การที่ได้5ไม้มามันก็ สามารถที่จะแบบสื่อเป็นนัยๆได้ว่าเราก็จะต้องยอมเขาส่วนหนึ่งนะเพราะว่าตัวเขาเองก็ค่อนข้างชอบเอาชนะเนาะ ก็ อาจจะมีความแตกต่างด้านความคิดบ้างแต่เชื่อว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่ประนีประนอมระดับหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าอะไรที่มันจะไปกระทบเรื่องความสัมพันธ์ระยะยาวอะไรแบบเนี้ยเขาก็ยอมเราได้เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาคิดอะไรกับความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราลองดูว่า อะถ้าคนที่เรานึกถึงนะเป็นไปตามนี้นะคะเป็นคนอบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ามุ่งมั่นกับสิ่งต่างๆนะสิ่งท้าทายในชีวิตนะคะถ้าใช่เขาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าแล้วเขาคิดอะไรกับความสัมพันธ์ในตอนนี้บ้าง ได้ Empress เห็นเปล่าคือเขามีความแบบ อยากมีครอบครัวอะแล้วก็คือเขามองแบบ มองความสัมพันธ์นี้ในลักษณะที่เป็นครอบครัวจริงๆเนาะแล้วก็ได้1ดาบนะคะ คือปกติแล้วอะไพ่ The Empress นะคะเขาแสดงถึงแบบ ความรักความต้องการดูแลเอาใจใส่หรือว่าเป็นความห่วงใยแบบห่วงใยจริงๆอะคือไม่ได้เข้ามาเป็นความรักแบบฉาบฉวยนะคะก็คือเป็นความรู้สึกที่อยากจะให้ความอุดมสมบูรณ์ให้ความสุขกับเรานะคะหรือว่าให้ความสมบูรณ์กับความสัมพันธ์นี้แล้วก็สื่อถึง ความรู้สึกที่เขาค่อนข้างอยากจะได้ความรักที่มั่นคงนะคะมันด้วยในแง่ของความรักเนี่ยมันอย่างที่เคยบอกแบบเหมือน1-10อะเนาะก็คือเขาต้องการ10เลยอะในแง่ของความรักความสัมพันธ์หรือว่าความมั่นคงเชิงครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเขาต้องการมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็มีความสุขร่วมกันได้นะคะแล้วก็ ในลักษณะของ เปิดมาได้กับไพ่1ดาบเนอะก็จะเป็นไพ่ที่เหมือนแบบเขาต้องการสร้าง ความชัดเจนนะคะอยากมีการตัดสินใจที่มันชัดเจนขึ้น มันสามารถสื่อได้ว่าเขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตแล้วก็งอกงามได้ด้วยนะคะก็ ถ้าสมมุติว่าอยู่ในบริบทที่ ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันน่ะอาจจะแบบคุยกันอยู่นะสำหรับเคสที่กำลังคุยกันอยู่นะคะเขามีความตั้งใจที่จะทำให้มันชัดเจนขึ้นนะก็คือถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเราก็อยากสร้างครอบครัวเหมือนกันแล้วก็ด้วยพื้นฐานนิสัยเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเนอะแต่ว่าถ้าพื้นฐานนิสัยที่เราแบบต่างคนต่างคู่อะก็คือดูกันไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อะเราสามารถสื่อสารกับเขาได้นะคะว่า อยากได้ความชัดเจนแล้วเราพร้อมที่จะชัดเจนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดีใจมากนะคะเพราะว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเปิดเผยกับคนอื่นๆได้นะคะแล้วก็ เวลาที่เรียกว่าเวลาไปไหนมาไหนอะอยากจะ โชว์ได้เต็มที่ว่าเราเป็นแฟนเขาเราเป็นคู่เขานะคะคือเขาต้องการที่จะชัดเจนนะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะแสดงความรักแล้วก็การดูแลของเราอย่างถูกต้องจริงจังหมายถึงว่าตัวเขาเองอะถ้าเขาสงสัยอยู่ว่าเราคิดยังไงอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็จะแบบกักว่าเฮ้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาควรจะแสดงออกแบบไหนเพื่อที่จะ ให้มันแบบ ไม่รู้ว่าตรงใจเราหรือเปล่ามากไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไรแต่ว่าถ้าเราเหมือนสื่อสารไปว่าเออเราก็ถ้าเขาเข้ามาจริงใจแล้วเราก็พร้อมที่จะเปิดใจให้เขาอะเขาจะเดินหน้าต่อนะคะคือเขาก็มีความจริงจังมากๆแล้วก็มีความตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงแล้วก็มีความสุขร่วมกัน อย่างหนึ่งเลยก็คือต้องสื่อสารไปตัวเราเองต้องถามตัวเองก่อนนะคะว่าเราชอบเขาจริงๆหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราชอบแล้วก็พร้อมที่จะเรียกว่ามีความรักที่จริงจังมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะมีแนวโน้มที่จะไปสู่ครอบครัวได้จริงๆอย่างเงี้ยก็สื่อสารกับเขาได้นะคะว่าแบบ ตัวเราเองก็มีความคิดแบบนั้นเหมือนกันอาจจะเป็นเกริ่นๆว่าเออถ้าสมมุติว่า มุมมองครอบครัวเธอมองแบบไหนเหรอเราก็มองแบบนี้คือแค่เราส่งสัญญาณไปอะว่าเฮ้ยระหว่างที่เราคุยกับเขาอะเรามีการคิดเรื่องของครอบครัวด้วยเหมือนกันน่ะทางฝั่งนู้นน่ะรับรองว่าแบบไปไกลคิดไปไกลนะคะเปิดมาไพ่ได้ขนาดนี้แล้วคือเขาค่อนข้าง คือเขาไม่ได้มาแบบ puppy love อะคือถ้าสมมติว่าเราพร้อมที่จะไปต่อฝั่งนู้นก็คือใส่เกียร์เลยนะคะพร้อมมากเหมือนกันนะก็ ลักษณะของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูกันว่า อ่ะ ตั้งใจมารักเราขนาดนี้ละ <laughs> เร็วๆนี้คิดอะไรจะทำอะไรต่อนะคะ เร็วๆนี้มีแผนจะทำอะไร อยากจะให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหน เร็วๆนี้เขาจะทำอะไรต่อบ้างนะ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune เปิดได้มาเป็นราชินีเหรียญแล้วก็ Wheel of Fortune เนอะ อันเนี้ยมัน ค่อนข้าง ถ้าสมมติว่าเรามีการให้ สัญญาณกับเขาไปนะคะ ว่าเราต้องการอะไร คนคนนี้เนี่ยแผนที่เขาจะทำต่อนะ คือเริ่มอยากทำให้มันเป็นรูปธรรม เราได้ราชินีเหรียญเนอะ มันสามารถสื่อได้ว่าเขามีแผนที่ อยากจะเพิ่มความมั่นคง หรือว่าอยากจะดูแลเรามากขึ้นนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความชัดเจนในชีวิต แล้วก็มองเรื่องการจัดการเรื่องเงิน เรื่อง สิ่งที่มันจับต้องได้อย่างค่อนข้างรอบคอบนะ ก็ เริ่มเขาเนี่ย จะมีการวางแผน แล้วก็ลงมือทำบางอย่าง ให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่า เฮ้ย ที่คุณพูดว่าคุณจะมาดูแลเรา หรือว่าที่พูดว่า เฮ้ย ความรักของเรามันจะดีเนี่ย มันจะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเริ่มทำให้เราเห็นแบบชัดเจนนะคะ อะไรที่เราเคยคุยกันเอาไว้ว่าจะทำแบบนั้นทำแบบนี้ ถ้าเราคบกันจะทำอันนั้นอันนี้อ่ะ เขาจะเริ่มไม่ได้แค่พูดละ บางอย่างถ้ามีแผนในการที่จะไปเที่ยวด้วยกัน เดี๋ยวเขาจะเริ่มส่งแพลนมาให้เราละ เริ่มดูตั๋วละ อะไรแบบเนี้ย คือมันจะเริ่มมีเป็นสิ่งที่จับต้องได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ มีการลงมือทำอย่างจริงจัง มีการวางแผนอย่างละเอียด แล้วก็มองหาผลลัพธ์ที่แบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นน่ะ คือในแต่ละคู่เนี่ยน่าจะมีโจทย์บางอย่างที่มีการคุยกันไว้แล้ว แล้วก็ มันน่าจะเริ่มมีสัญญาณว่า เฮ้ย ไอ้สิ่งที่เราจะคุยกันน่ะ เขาจะทำจริงๆนะ ไม่ใช่แค่พูดนะคะ แล้วก็ในแต่ละคู่ในแต่ละบริบทเนอะ มันก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การหมุนเวียนบางอย่างเนี่ยที่เราเคยใช้ชีวิตคนเดียว หรือว่ามันถูกแยกไว้ว่า ครอบครัวเราก็อยู่ในครอบครัวเรา แล้วก็ครอบครัวเขา เขาก็ดูแลของเขา เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีการปรับจูน ปรับตัวเข้าหากัน มันมีวงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นนะคะ มันก็ บ่งบอกถึงแผนการที่ มันกำลังจะถูกปรับให้เข้ากับบริบทของชีวิตคู่ ถ้ามันจะเกิดชีวิตคู่ขึ้นมาจริงๆอย่างที่เราต้องการนะคะ มีโอกาสเข้ามาโชคชะตาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สื่อถึงความรักมันถึง เวลาของเราแล้วนะคะ ที่ความรักของเราจะได้เฉิดฉายเนาะ มันก็เป็นช่วงของ เวลาที่เราจะต้องคว้าโอกาสและ ถ้าสมมติว่าเรามองว่าสิ่งที่เข้ามาตอนนี้เป็นโอกาสของเรานะคะ ก็อย่าทิ้งโอกาสนี้ไปนะคะ ใช้ประโยชน์จากจังหวะที่มันเข้ามาเนี่ย มันเป็นจังหวะที่มันหมุนมาหาเราแล้วนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสำคัญของชีวิตบทหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ก็ลองคิดดูดีๆค่ะ มันกำลังวนรอบวัฏจักรแล้วก็กำลังเริ่มต้นใหม่โดยที่ลักษณะการเริ่มต้นใหม่ในความรักครั้งนี้เป็นความรักที่จับต้องได้เนอะ ไม่ใช่ความรักที่เพ้อฝันเหมือนเดิม ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ เรากำลังก้าวข้ามเป็นเหมือนก้าวขาแบบ2ก้าวสุดท้ายแล้วนะคะที่จะพ้นกับความรักที่ยากลำบากเนอะฮึบอีกนิดเดียวนะคะตอบตัวเองให้ชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ได้ Wheel of Fortune ออกมาแบบนี้เนอะถ้าสมมุติว่า เรามองว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่นะคะถ้าสมมติว่ามาสำหรับบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากได้เป็นครอบครัวอยากแบบ <laughs> อยากคุยกันไปแบบห่างๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมนะคะสื่อสารกับเขาให้ชัดเจนนะคะว่าเรายังไม่พร้อมแล้วก็ มันก็คำว่าโอกาสเนอะมันก็มีโอกาสทั้งด้านที่ว่าเราจะเลือกใช้ชีวิตในความรักของรักตัวเองอย่างสุดความสามารถกับเริ่มรักในชีวิตคู่นะคะเราลองเลือกดีๆนะคะตอนนี้โอกาสมาแล้วเนอะว่าเราจะเลือกใช้ในชีวิตแบบไหนนะคะมีแผนการชีวิตที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าถ้าสมมติเราคิดว่าเราจะเลือกเขา เขาจะทำให้มันชัดเจนแน่นอนนะคะเขาแผนของเขาที่จะทำเนี่ยมี plan เลยว่าเขาจะสร้างความมั่นคงในชีวิตคือความมั่นคงของเขาเนี่ยจะไม่ใช่แค่ของเขาคนเดียวแต่ว่าจะเป็นความมั่นคงของครอบครัวนะคะนี่เราได้ทั้ง10ถ้วยได้ทั้ง The Empress นะมันไม่ใช่ความรักกุ๊กกิ๊กอะมันเป็นความรักที่แบบ ที่จะเป็นครอบครัวอย่างจริงๆนะคะค่อนข้างจริงจังกับคนคนนี้เลยเนาะคือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยแหละ คือถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าก้าวหน้ามีความต้องการที่จะดูแลคนอื่นได้ดีเลยนะคะมีการวางแผนครอบครัวต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะปรับอยู่กับความสัมพันธ์ของเขาจริงๆตัวเขาเองก็พร้อมที่จะปรับตัวนะขอให้เราสื่อสารไปว่าเอ้ยเวลาทะเลาะกันน่ะขอไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมแบบ เขาก็รับฟังนะคะหรือว่าอาจจะแบบบอกว่าไม่อยากให้พูดแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยสื่อสารตั้งแต่ตอนแรกเขาสามารถที่จะปรับปรุงให้เราได้นะคะแผนการในอนาคตของเขาเนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างความมั่นคงในชีวิตแล้วก็การเปิดรับในการเปลี่ยนแปลงเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะดูแลคนที่เขารักเนอะแล้วก็อยู่ที่เราแล้วว่าเรา จะเลือกมองโอกาสนี้แบบไหนนะคะจะเลือกมองโอกาสนี้ว่า มันใช่เวลาของชีวิตคู่เราแล้วหรือยังนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเขาเนี่ย เขามองถึงชีวิตคู่จริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเป็นข้อสุดท้ายเนอะ keyword จากไพ่นะคะ keyword จากไพ่ ไพ่มองความรักครั้งนี้เป็นแบบไหนนะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนที่อยากให้ไพ่สรุปให้เนอะว่า ไพ่มองแบบไหน มันก็เป็นความรักครั้งใหม่เนี่ยแหละนะเป็น new love นะคะความรักครั้งใหม่นี้ก็จะเป็นความรักที่เข้ามาแบบ ตอนนี้ยังไงไม่รู้นะแต่ว่าก็คือเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นหัวใจเนอะเป็นแบบความรักโรแมนติกเลยแหละในความรักในรอบนี้นะคะ ได้ Wedding ว่ะ ก็ชัดเจนนะคะสำหรับบทสรุปของไพ่มีความเป็นไปได้มาก ที่จะได้ไปถึงความสัมพันธ์แบบการแต่งงานหรือการใช้ชีวิตคู่นะคะ มันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นแบบ10ถ้วย Empress แล้วก็ Wedding นะ มันสื่อได้นะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ สามารถสร้างชีวิตครอบครัวร่วมกันได้นะคะ เดี๋ยวขออีกสักใบหนึ่ง เพื่อยืนยันสิว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะ ไพ่มอง keyword ครั้งนี้ยังไงบ้างนะคะ บทสรุป โอเค นี่ไงเขาถึงอยากให้สื่อสารนะคะ เราได้ heart to heart conversation อะไรที่คิดอยู่ในใจนะคะ ลองสื่อสารด้วยสิ่งที่มันอยู่ในใจเราจริงๆนะคะ ว่าใจเราต้องการแบบไหน ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์กับ คู่ของเราด้วยนะคะว่า สิ่งที่เราต้องการให้เขาเป็นแบบไหน บอกเขาไปตรงๆ ไม่ต้อง มันไม่ใช่ช่วงเวลาของความรักที่แบบเป็นเด็กๆ ที่จะต้องมานั่งวางแผนลองใจอะไรกันแล้วอะ ต้องการอะไร อยากได้คำตอบแบบไหนถามไปอย่างชัดเจนนะคะ รักก็บอกว่ารักนะคะ แล้วก็ อยากให้เขาทำแบบไหน อยากให้เขาแสดงความรักกับเรายังไงสื่อออกไปได้เลยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย พร้อมที่จะรับฟังเรานะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้เป็นไปได้ถึงการแต่งงานเนอะ แล้วก็ลองดูค่ะว่าโอกาสในครั้งนี้เราจะเลือกแบบไหนนะคะ ก็ ดีใจด้วยนะคะ